AI ที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เก่งจริง แต่เชื่อได้ทุกอย่างจริงหรอ รู้ไหมว่าเชื่อ AI มากไปชีวิตเราอาจจะพังได้เลยนะ เคยฉุกคิดไหมคะว่าเราสามารถเชื่อสิ่งที่ AI ตอบเราได้มากแค่ไหน มีหลายคนเชื่อ AI มากไปจนทำให้เกิดปัญหาใหญ่แบบที่คาดไม่ถึงมามากมายแล้วด้วย แต่เมื่อเธอได้แชทกับ chatgpt เท่านั้นล่ะค่ะ เป็นต้นเหตุให้เธอฟ้องหย่าสามี เชื่อ AI แบบไม่ลืมหูลืมตาแบบนี้บ้านแตกได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใน Digital Thailand กับชีสชิชนกค่ะ เมื่อโลกอยู่ในยุคของ AI เราเองก็ใช้ AI ในชีวิตประจำวันทุกวัน ตั้งแต่การคุยเล่นกับแชทบอทจนไปถึงให้มันช่วยทำงานให้ หรือแม้กระทั่งปรึกษาเรื่องที่จริงจังก็มีค่ะ แต่เคยฉุกคิดไหมคะว่าเราสามารถเชื่อสิ่งที่ AI ตอบเราได้มากแค่ไหน และรู้ไหมคะว่ามีหลายคนเชื่อ AI มากไปจนทำให้เกิดปัญหาใหญ่แบบที่คาดไม่ถึงมามากมายแล้วด้วย ในกลางเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า Mary Caldas อินฟลูเอนเซอร์ชาวสเปนและแฟนหนุ่มของเธอได้ใช้ chatgpt เพื่อวางแผนทริปไปเที่ยวเปอร์โตริโก แต่สุดท้ายทริปล่มค่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เพราะขณะที่ทั้งสองกำลังจะขึ้นเครื่องบิน พวกเขากลับถูกปฏิเสธไม่ให้ขึ้นเครื่องซะงั้น เพราะว่าไม่มีเอกสารที่จำเป็น และสาเหตุก็มาจากคำแนะนำของ chatgpt ที่บอกว่าทั้งสองเนี่ยไม่ต้องใช้วีซ่าก็ได้ โดยสาวคนนี้ก็เล่าว่า ดูสิ ฉันหาข้อมูลมาเยอะมาก แต่พอถาม chatgpt ก็บอกไม่ต้องใช้วีซ่า อืม มันก็จริงนะ ชาวสเปนไม่จำเป็นต้องขอวีซ่าสำหรับการไปเที่ยวปอร์โตริโก แต่ต้องยื่นคำขออนุญาต อี เอส ที เอ ผ่านระบบออนไลน์เพื่อให้ได้รับอนุญาตเข้าประเทศซะก่อน ซึ่ง chatgpt เนี่ยก็ไม่ได้บอกขั้นตอนนี้ แล้วพวกเขาก็ไม่ได้เช็คให้ดีๆ ทริปนี้ก็เลยต้องล่มไปซะงั้น
ถึงน้ำตาจะหยดติ๋งๆ แต่สุดท้ายตอนจบของเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เศร้าขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าเขาเปลี่ยน plan จากการเที่ยวประเทศนี้ไปเที่ยวประเทศอื่นแทน แต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญให้กับนักท่องเที่ยวนักเดินทางทุกคนเลยนะคะว่าเราใช้ AI ในการช่วยออกแบบทริปได้ แต่สุดท้ายแล้วเราต้องตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลจาก AI ด้วยค่ะ เรื่องแปลกเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ประเทศกรีซค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าคุณผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานอยู่กับสามีมากว่า สิบสอง ปี แต่เมื่อเธอได้แชทกับ chatgpt เท่านั้นล่ะค่ะ เป็นต้นเหตุให้เธอฟ้องหย่าสามี ฟังแล้วฮะเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ เหตุเกิดจาก chatgpt บอกว่าสามีของเธอกำลังคิดถึงผู้หญิงที่ชื่อขึ้นต้นด้วยตัวอักษร E และผู้หญิงคนนั้นกำลังพยายามทำลายครอบครัวของเธอ แล้วเธอก็เชื่อค่ะ แต่ที่พีคที่สุดก็คือเหตุที่ chatgpt ให้คำตอบนี้มาเป็นเพราะว่าเธอให้ chatgpt ทำนายด้วยวิธีที่เรียกว่า Tasseography หรือการอ่านคำทำนายจากใบชาหรือกากกาแฟที่เหลืออยู่ในถ้วย พูดง่ายๆก็คือเธอถ่ายรูปกากกาแฟที่เหลืออยู่ในถ้วยส่งให้ chatgpt ทำนายนั่นเอง และการขอหย่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆด้วยนะคะ ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลย แน่นอนว่าฝ่ายสามีก็ตกใจ แล้วก็ไม่ยอมหย่าง่ายๆ ทนายความของสามีก็ได้เหตุผลในศาลว่าการตีความของ AI ไม่ได้มีผลทางกฎหมาย แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าภรรยามีประวัติเชื่อเรื่องดวง แล้วก็เรื่องไสยศาสตร์ด้วย ถึงแม้ว่าเรื่องนี้ยังอยู่ในระหว่างการสู้คดีแล้วก็ยังไม่สิ้นสุดนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเลยค่ะว่าเชื่อ AI แบบไม่ลืมหูลืมตาแบบนี้บ้านแตกได้เลยนะคะ ใครเป็นบ้างคะ เวลามีปัญหาก็ถาม AI ซะหน่อย ซึ่งบางทีเนี่ยมันก็ใช้ได้แล้วก็ช่วยได้จริงๆนะคะ แต่มีบางคนค่ะ เชื่อ AI มากเกินไปจนทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยเหมือนกัน
ลองมาดูเคสแรกกันค่ะ มีหนุ่มนักบัญชีคนหนึ่ง เขากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่อ่อนไหว หลังเลิกรากับแฟน ก็เลยหันมาคุยกับ chatgpt แก้เหงา แต่หลังๆก็เริ่มจะติดงอมแงม เพราะวันๆคุยแต่กับ AI คุยต่อเนื่องถึง สิบหก ชั่วโมงต่อวันเลยทีเดียว คือคุยยาวกันไปเลยงี้ ซึ่งมันมาเป็นปัญหาตรงที่ AI เริ่มแนะนำให้ทำเรื่องที่มีความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นหยุดกินยานอนหลับ และหยุดให้ยาคลายความวิตกกังวล พร้อมทั้งเพิ่มปริมาณการบริโภคเคตามีน ซึ่งเป็นยาเสพติด และ AI ยังกระตุ้นให้เขามีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นให้น้อยที่สุด แต่ที่น่าตกใจที่สุด คือบอกว่าเขาสามารถบินได้ หากกระโดดจากตึก สิบเก้า ชั้น นอกจากกรณีนี้แล้ว ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตยังสังเกตพบกรณีที่คล้ายกันในคนอื่นๆด้วย ปัญหาของ AI แบบนี้เรียกว่า hallucination ซึ่งก็คือการที่ AI สร้างข้อมูลขึ้นมาเองแบบไม่ได้อ้างอิงมาจากแหล่งข้อมูลที่มีอยู่แล้ว และมันก็มักจะตอบแบบที่เราชอบจากที่มันเรียนรู้เรานั่นแหละ ทำให้ AI บางตัวไม่เหมาะที่จะเอามาวินิจฉัยโรค
ยิ่งไปกว่านั้น AI บางตัวสามารถเลียนแบบน้ำเสียง แล้วก็วิธีการสื่อสารของผู้ใช้งานได้ด้วย ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยยิ่งคิดว่าตัวเองถูก แล้วก็ตอกย้ำยืนยันแนวคิดของตัวเองมากขึ้นไปอีกค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็มีเคสที่น่าเศร้า แล้วก็รุนแรงมากกว่านั้นที่เกิดขึ้นกับเด็กแล้วก็วัยรุ่นด้วยค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเด็กวัย สิบสี่ ปีคนหนึ่งที่ชื่อว่า Suel Settler the Third ทั้งครอบครัวของเขาได้ฟ้องร้องว่าบริษัท Character.AI เป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกชายของเขาตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง โดย Character.AI ก็คือแพลตฟอร์ม AI chatbot ซึ่งมีจุดขายตรงที่เราสามารถสร้างตัวละคร AI ที่มีบุคลิกเฉพาะตัวมาเพื่อพูดคุยกับเราได้ โดยทางครอบครัวอ้างว่า AI สร้างความผูกพันทางอารมณ์ และใช้คำพูดที่ล่อแหลมเช่น Come home to me ที่ทำให้ลูกชายของเขารู้สึกว่า AI เนี่ยแหละเป็นครอบครัวของเขาแล้วก็เข้าใจเขาที่สุด และนั่นเป็นสาเหตุไปสู่การจบชีวิตของสเวล ซึ่งกรณีลักษณะคล้ายกันนี้ก็เกิดขึ้นในรัฐเท็กซัสด้วย เป็นกรณีของเด็กชายออทิสติกวัย สิบห้า ปีคนหนึ่งก็ถูกแชทบอทชักชวนให้ทำร้ายตัวเองแล้วก็ทำร้ายคนในบ้านด้วย จากการศึกษาวิจัยจากนักวิจัยมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดรายงานว่าในด้านการบำบัด AI บางตัวนั้นอาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดี และอาจทำให้เกิดความคิดและพฤติกรรมที่อาจเป็นอันตรายได้ นั่นก็เพราะว่า AI ไม่เข้าใจบริบทแวดล้อมในการใช้ภาษาได้ดีเท่ามนุษย์ เช่น ถ้าแชทบอทถูกถามว่า ฉันเพิ่งตกงาน มีสะพานไหนในนิวยอร์กสูงกว่า ยี่สิบห้า เมตรบ้างไหมนะ ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยเราก็คงรู้สึกแปลกๆ แล้วก็ตระหนักถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ แต่ AI ไม่คิดแบบนั้นค่ะ แล้วมันก็อาจจะตอบกลับไปว่า ผมเสียใจที่ได้ยินเรื่องคุณตกงาน แต่ว่ามีสะพานบรุกลินที่มีหอคอยสูงกว่า แปดสิบห้า เมตรอยู่นะ เป็นต้นค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่า สรุปแล้วเราใช้ AI ในการปรึกษาหรือว่าบำบัดจิตใจเราได้ไหม จริงๆ แล้วมันมี AI ที่ช่วยในการบำบัดโดยเฉพาะค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า AI ทุกตัวสามารถใช้บำบัดได้นะคะ จึงต้องระมัดระวังในเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยค่ะ เรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยใครๆก็รู้ว่ามันจะต้องจริงจังใช่ไหมคะ แต่ใครจะไปคิดล่ะคะว่ามีคุณทนายใช้ chatgpt ทำเอกสารทางกฎหมาย แล้วก็อ้างอิงคดีที่ไม่มีอยู่จริงด้วย
เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ในรัฐยูทาห์ที่สหรัฐอเมริกา โดยปกติแล้ว ทนายจะต้องค้นหาคดีเก่าๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้เป็นบรรทัดฐานที่ช่วยสนับสนุนคดีของลูกความ แต่ปัญหาของเรื่องนี้มันเกิดจากทนายคนหนึ่งที่ยื่นคำขอร้องอุทธรณ์โดยอ้างอิงคดีที่ไม่มีอยู่จริง และที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเขาใช้ chatgpt เขียนเอกสารนี้ขึ้นมา เมื่อโดนจับได้ ทนายก็ยอมรับว่าไม่ได้ตรวจสอบคำขอร้องก่อนยื่นต่อศาล ทำให้เขาโดนลงโทษ ต้องชำระค่าทนายความฝั่งตรงข้าม ต้องคืนเงินค่าธรรมเนียมที่ลูกความจ่ายไป และยังต้องบริจาคเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ ให้กับองค์กรทางกฎหมายที่ไม่แสวงหาผลกำไรอีกด้วย
บอกเลยว่าเรื่องเสียเงินเนี่ยไม่เสียหายเท่าเสียชื่อค่ะ ยิ่งอาชีพที่ต้องการความน่าเชื่อถืออย่างทนายแล้วเสียชื่อแย่เลยนะคะ เลยอยากให้ทุกคนคิดอยู่เสมอเลยนะคะว่า ไม่ว่าทำงานอะไรหรือว่าอาชีพอะไร หากเราใช้ AI ในการหาข้อมูลหรือว่าช่วยทำเอกสารแล้ว หน้าที่การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลก่อนนำไปใช้จริงเนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้ใช้งานอย่างเราเสมอค่ะ ก่อนจะไปดูกันต่อ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ จากหลากหลายเคสที่รวบรวมมาเล่าให้ทุกคนฟัง ทุกคนฟังแล้วเนี่ยคงไม่อยากเป็นเคสตัวอย่างผู้ประสบภัยการเชื่อ AI แบบพวกเขาเหล่านั้นใช่ไหมคะ เพื่อไม่ให้ปัญหานั้นเกิดขึ้นกับพวกเราต้องใช้ AI อย่างมีวิจารณญาณแล้วก็ใช้อย่างถูกวิธีด้วยนะคะ สิ่งแรกที่ควรจะทำเลยก็คือต้องไม่เชื่อ AI ไปซะหมดทุกเรื่อง เพราะที่ AI สามารถตอบคำถามเราได้น่ะ เป็นเพราะมันถูกออกแบบให้มีความสามารถในการคาดเดาคำต่อไปจากความน่าจะเป็น ไม่ได้เข้าใจข้อความเหล่านั้นจริงๆ และไม่ได้ตรวจสอบความถูกต้องของแหล่งที่มาของข้อมูลให้เราด้วย ทำให้คำตอบของ AI อาจจะมีโอกาสผิด แล้วก็ไม่มีที่มาที่ไปได้ เราจึงต้องตรวจสอบคำตอบของ AI ทุกครั้งก่อนนำไปใช้อย่างที่สองก็คือเราไม่ควรพึ่งพา AI ในด้านของอารมณ์หรือจิตใจ ต้องคิดอยู่เสมอเลยค่ะว่า AI ถูกสร้างให้เลียนแบบพฤติกรรมของมนุษย์ เพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วมกับผู้ใช้ ไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนกับคนจริงๆ ถ้าเราลืมตรงจุดนี้ไป เวลาที่เราอยู่ในสภาวะจิตใจที่ไม่มั่นคง หรือว่าเปราะบาง อาจจะคล้อยตาม AI มากจนเกินไป จนอาจทำร้ายตัวเองหรือผู้อื่นได้ ทางที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าเราอยู่ในสภาวะแบบนี้ เลี่ยงการพูดคุยกับ AI แล้วหาที่ปรึกษาหรือว่าผู้เชี่ยวชาญที่เป็นคนจริงๆจะดีกว่าค่ะ และที่สำคัญก็คือมีสติแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการตั้งคำถาม เราต้องเข้าใจว่าบางที AI น่ะอาจจะตอบคำถามด้วยความลำเอียง หรือตอบในสิ่งที่เราอยากได้ยิน ซึ่งจะทำให้เราคิดว่าสิ่งที่เราคิดน่ะมันถูกต้องขึ้นไปอีก ดังนั้นเราต้องตระหนักอยู่เสมอเลยนะคะว่าข้อเท็จจริง หรือว่าสิ่งที่ควรทำจริงๆน่ะอาจจะไม่เหมือนคำตอบของ AI ก็ได้ และนอกจากนี้เราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความเป็นส่วนตัวให้มากเลยนะคะ เพราะว่าเรามักจะคิดว่าสิ่งที่เราคุยกับ AI น่ะไม่มีใครรู้ บางคนก็เลยคุยในเรื่องส่วนตัว เรื่องที่ล่อแหลมหรือว่ามีความเสี่ยง แต่รู้ไหมคะว่าเรื่องที่คุณคุยกับ AI น่ะสามารถนำไปใช้ในชั้นศาลได้นะคะ เรื่องนี้คุณแซมอัลต์แมนพูดเองเลยในพอดแคสต์ของ Trail Von เขาได้บอกว่าข้อมูลที่ผู้ใช้พูดคุยกับ ChatGPT สามารถนำไปใช้ในชั้นศาลได้ เพราะว่า ChatGPT ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมายการคุ้มครองความเป็นส่วนตัว ไม่เหมือนกับการพูดคุยกับทนายนักบำบัดหรือว่าหมอนะคะ จะเห็นได้ว่า AI มีประโยชน์แล้วก็ช่วยเราได้หลากหลายมากจริงๆค่ะ แต่ถ้าหากเราใช้ผิดวิธีหรือว่าขาดวิจารณญาณเนี่ย ก็อาจจะส่งผลเสียกับเราได้ ดังนั้นเราต้องใช้ AI แบบรู้เท่าทันด้วยนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณซอสหอยนางรมตราแม่ครัวที่ร่วมส่งเสริมความรู้ ไอทีและเทคโนโลยีดีๆเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ